สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ คาเฟ่ วอร์ เป็นคาเฟ่เครื่องบิน แห่งเดียวณ สัตหีบชลบุรี ตั้งอยู่บนถนน เส้น สามสามหนึ่ง นะครับ เราจะขึ้นไปกินกาแฟ บนเครื่องบินกัน ค่าตั๋วค่าขึ้น หนึ่งร้อยบาทนะครับ แลกเครื่องดื่มได้ หนึ่งแก้ว
ขึ้นไปกินกาแฟกัน กินบนเครื่องบิน
เออไอ้นั่นมันมันสูบอ่ะมันมันนอนอยู่
ไปกันเลยครับ ตัวตัวตัว ตัวเครื่องบินนะครับ
ที่นั่งตัวเครื่องบินนะครับ
ตอนนี้เราก็ขึ้น มาแล้วนะครับ กำลังจะเข้าสู่ภายใน คาเฟ่เครื่องบิน เลือกที่นั่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ
อะไรเอ่ย
ไม่จำกัด รอแค่
ได้
บริการเรียก รับเครื่องดื่ม เรามายืน ชม บรรยากาศภายในเครื่องบินกันนะครับ ผู้คนถือว่า เยอะพอสมควร ตอนนี้เราจะไปที่ ด้านหน้าของ ส่วน หัวเครื่องบิน เราจะไปขับเครื่องบินกันครับ นี่ก็คือส่วน หัวหรือส่วน บังคับการบิน
สี่ หกสิบแปด เจ็ดสิบหก และหมายเลข สี่สิบเจ็ด เชิญรับเครื่องดื่มได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ
มีคนอยู่ครับ เดี๋ยวสักครู่เรา ค่อยเข้าไปดูกัน เราดูบรรยากาศรอบๆสักหน่อย
นี่เป็นห้อง เครื่องบินนะครับ
มาแล้ว นี่เลย ส่วนบังคับ เครื่องบิน ปุ่มเยอะมากเลย
มีเสื้อผ้าชุดทหาร อุปกรณ์ทหารครบเลยนะครับ
อันนี้ บริเวณด้านล่างนะครับ จะมีชุด
เก่ามากมาย
อุปกรณ์ของทหาร จำหน่ายเยอะแยะไปหมด มีจิ๊บเก่าๆ จอดเต็มไปหมด ส่วนนี้เป็นเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์นะครับ บิน
รุ่นโบราณเลย อันนี้ก็เป็นเครื่องบิน คาเฟ่นะครับ ให้บริการอยู่สองลำ อันนี้เราเดินชมบรรยากาศ รอบๆ
คอฟฟี่บอร์นะครับ
นี่ก็คือคาเฟ่เครื่องบินอีกลำหนึ่งนะครับ ลำนี้จะสูงกว่า ลำแรก
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์แบบ แมงปอนะครับ ท้องฟ้าสดใส อยู่ใต้ปีกเครื่องบิน